สวัสดีครับ ผม boy_excavator นะครับ วันนี้เรามาแต่งคัน slope กันนะครับ แต่ง slope บ่อคันกันน้ำนะฮะนี่ ครับ เสร็จแล้วเราถึงขุดร่องดักอีกทีหนึ่งนะครับ เราเดินแต่งขอบกดขอบก่อน อันนี้เป็นดินใหม่นะครับดินเนี่ยที่ผมแต่งอยู่เนี่ยเป็นดินใหม่ที่ผมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องกดให้มันแน่นนะ กดให้แน่นแล้วก็ อันดับแรกก็คือการแต่งให้มันได้แนวในฉากของมันก่อน เสร็จแล้วเราถึงจะเดินกดให้มันแน่น กดแน่นเสร็จแล้วถึงจะเดินรีด slope นะครับ มันสามขั้นตอนนะฮะสามขั้นตอน ไม่ใช่ว่าดินฟูฟูดินหลวมๆแล้วไปรีด slope แต่งให้มันได้องศาแล้วก็จะรีดเลยเนี่ยไม่ได้นะครับมันต้องกดก่อนกดให้มันแน่นก่อนถ้าสมมติว่าเราไม่กดเนี่ยเราจะเดินรีด slope เลยเนี่ยไม่ได้เพราะว่า เป็นดินใหม่นะฮะ เดี๋ยวเวลาเราฝนตกมาแล้วมันจะทรุดนะครับทรุดแล้วมันจะถล่มได้ง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องกดให้มันแน่นก่อน กดให้แน่นกันแล้วก็จะค่อยดึงค่อยเดินรีด slope นะครับ เทคนิคการทำงานมันมีเป็นขั้นเป็นตอนของมันนะ อันนี้เป็นสระลูกที่สองนะครับผม ขนาด5 ไร่นะฮะ ลึก ประมาณ30 เมตรได้อยู่มั้งฮะ การเกษตรนะครับผลไม้นี่มันกินน้ำเยอะนะครับ ฉะนั้นเนี่ยการลงทุนเนี่ยส่วนมากจะเป็น หนักๆก็คือสระน้ำนี่แหละ สระน้ำนี่ค่อนข้างจะใช้ เงินทุนเยอะในการขุด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องขุดให้เขาดีๆต้องทำให้เขาดีๆนะ เราเสียตังค์ขุดเยอะนะ อันนี้ผมเดินกดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดินกด เรียบร้อย ก็งานมันขึ้นอยู่กับการอ่านงานของเราเองนะครับว่าจะทำแบบไหน แต่ทำยังไงให้มันเรียบร้อยทำยังไงให้มัน ไม่เสียหายนะครับทำยังไงให้มัน ดูดีมากที่สุดแล้วก็รวดเร็วมากที่สุดนะครับ